มากันอีกแล้วนะครับกับงานเกษตรแฟร์ทุ่งใหญ่ปีนี้เขาจัดที่เดิมนะครับที่มหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยนะครับวิทยาเขตทุ่งใหญ่นะครับงานนะครับจะมีถึงวันที่9มีนากันเลยทีเดียววันนี้นะครับเราสองคนจะมาตามหาของอร่อยกินกันภายในงานนะครับเจอแล้วนะครับร้านเกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาสุราษฎร์ธานีนะครับนะเจอร้านนี้ต้องแวะทั้งเกี๊ยวปลานะครับลูกชิ้นปลานะครับบอกเลยว่าน่าทานมากๆนอกจากเกี๊ยวและลูกชิ้นแล้วนะครับก็ยังมีหอยนางรมนะครับนะ สดๆกันแบบนี้เลยและก็ยังมีสาหร่ายพวงองุ่นอีกด้วยไม่รอช้าแล้วนะครับสั่งยำลูกชิ้นปลาก่อนเลยลวกกันสดๆแบบนี้เลยนะครับพ่อค้าก็จัดการให้เลยนะครับใส่เครื่องเคียงนะครับใส่กะหล่ำปลีใส่น้ำจิ้มลงไปนะครับซึ่งเป็นสูตรเด็ดของทางร้านนะครับแล้วก็คลุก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 นะครับเคล้าเคล้ากันนะครับนะนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ น่าทานมากนะครับพร้อมเสิร์ฟถึงเวลาที่รอคอยครับชิมจ้า ปรับเข้าให้นะครับบอกเลยนะครับลูกชิ้นนะครับมีความเด้งสู้ลิ้นมากๆนะครับอร่อยสุดๆไปเลยไม่รอช้านะครับจัดยำเกี๊ยวปลาต่อกันเลยไม่เคยผิดหวังเลยจริงๆนะครับกับร้านเกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาสุราษฎร์ธานีนะครับรสชาตินะครับยังคงอร่อยเด็ดเหมือนเดิมนะครับมาทุกครั้งนะครับบอกเลยต้องแวะนะครับร้านนี้ชิมกันต่อครับยำเกี๊ยวปลานะครับโอ้โหทุกคนดูเด้งเด้งเด้งโอ้โหมันนุ่มนะครับแล้วก็ละลายไปในปากเลยนะครับมาแล้วก็ต้องจัดให้ครบนะครับ ยำหอยนางรมนะครับนะ บอกเลยว่าเด็ดเลยนะครับนะที่นี่นะครับนะไม่เหมือนใครนะครับนะแล้วก็น้ำจิ้มนะครับบอกเลยว่าทีเด็ดสุดๆนะครับหอมมะนาวนะครับนะโอ้โหมันเข้ากันนะครับลงตัวสุดๆไปเลยแล้วเครื่องเคียงนะครับไม่มีขี้เหนียวนะครับใส่กันแบบจุกๆแบบนี้เลยทุกคนดูว่ามันน่าทานมากๆนะครับ แม่วัวก็จัดไปหนึ่งคำนะครับโอ้โห สัมผัสได้เลยนะครับว่าหอยมันมีความสดนะครับมันถึงอร่อยถึงใจแบบนี้นะครับนะตามด้วยผักเน้นๆแบบนี้เลยนี่ขนาดจัดร้านยังไม่ทันเสร็จนะครับนะลูกค้าก็เริ่มมากันแล้วนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับใครที่มาเที่ยวงานเกษตรแฟร์ทุ่งใหญ่นะครับนะร้านเกี๊ยวปลาลูกชิ้นปลาสุราษฎร์ธานีราคาก็ไม่แพงนะครับเล็ก60ใหญ่100นะครับยำฟรีทุกเมนูเขามี2ร้านนะครับอยู่ฝั่งแม่น้ำด้วยอีก1ร้านก่อนกลับนะครับก็จัดชุดใหญ่ไปฝากคนที่บ้านด้วยนะครับนะขอบคุณทางร้านด้วยนะครับมีฝากไปให้ยายคลิงด้วยนะครับนะ แล้วผมจะกลับมาอุดหนุนใหม่นะครับ